สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ WIN GUPPY นะครับ วันนี้นะครับครบหนึ่งอาทิตย์นะครับโซนนี้นะครับก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับทุก หนึ่งอาทิตย์นะครับผมจะเปลี่ยนน้ำทีหนึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนพวก พ่อแม่พันธุ์นะครับที่เอามาเอามาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้หลักๆผมทำอยู่สองสายนะครับสองสายก็จะมี blue card นะครับ ครับ blue card นะครับ แล้วก็จะเป็น blue tail นะครับ ก็คือเป็นส่วนที่ผมชอบนะผมเลยทำสองสองส่วนนี้นะครับ สองสองสายพันธุ์นี้นะครับ นะครับ พอครบหนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็จะถ่ายน้ำเขานะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ่ายออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่เข้าไป นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำที่ผมกรองไว้นะครับอย่างน้อยสองวันนะครับ กรองและพักไว้ในถังนะครับอย่างน้อยสองวันนะครับ นะครับ ส่วนนี้ที่ใช้ก็จะเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรกะละมังแล้วกันนะ กะละมังนะครับขนาดหกสิบเซนนะครับ หนึ่งอ่างเนี่ยก็จะใส่อยู่ประมาณหกตัวนะครับจะมีพ่อแม่อยู่ นะครับตัวเมียสี่นะครับตัวผู้สองนะครับ และส่วนตัวนี้ผมก็จะลอยไว้ให้เป็นที่กันเขานะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ กันนะครับ เผื่อนกอะไรเข้ามาจิกนะครับ นี่ครับหนึ่งอ่างก็จะใส่ประมาณหกตัว นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้สกอตไบรท์นะครับ สกอตไบรท์นะครับผมก็จะขัดวนเขาก่อน นะครับ ขัดวนอย่างนี้นะครับ วนคือให้น้ำมันกวนนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะพอดีผมถ่ายคนเดียวนะครับ อ่ากวนอย่างนี้นะครับผมก็จะถ่ายวนอย่างนี้ คือให้สิ่งสกปรกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะหมุนมาอยู่ตรงกลาง นะครับ อ่าอันนี้ผมก็เสร็จหนึ่งอ่างนะครับ อ่าอ่างที่สองก็ทำเช่นกันผมก็จะกวนอย่างนี้ คือขัด วนเป็นวงกลมนะครับ วนเป็นวงกลม วนเป็นนะครับวนเป็นวงกลม อ่าเราก็จะกวนเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ปลาจะไม่ค่อยมา ติดกับเราเพราะเขาจะค่อนข้างกลัวแล้วเขาจะว่ายหนี นะครับ เขาก็จะว่ายหนีไป นะครับอ่า เสร็จนะครับสองอ่าง แล้วก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะทีนี้พอเรากวนเสร็จนะครับจะสังเกตว่าเศษนะครับ พวกขี้ปลาพวกอะไรนะครับก็จะมารวมอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับผมก็จะใช้สายยางนะครับ สายยางนะครับดูดออกนะครับ นี่นะครับผมก็จะดูดออก นะครับ ดูดน้ำออกประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของในอ่าง นะครับผมก็ไล่ดูดนะครับคือเราจะเอาแต่เศษขี้ปลาออก นะครับ ไล่ดูดไปนะครับแต่ส่วนใหญ่เมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ไม่ต้องดูดอะไรเยอะนะครับเราก็ไล่ดูดแค่ว่านิดๆหน่อยๆนะครับ ให้มันดูสะอาดนะครับ นะครับ อ่านี่เราก็ดูดไป ผมก็จะทำอย่างเงี้ยครับทุกอ่างนะครับเนี่ยครับไล่ไปทุกอ่างทุกอ่าง นะครับจนครบแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป นะครับ เนี่ยถ้าสังเกตนะครับอ่าอันนี้ก็ได้ดูชัดๆนะครับเห็นไหมครับขี้ปลานะครับจะไปรวมอยู่ตรงกลาง นะครับเราก็ดูดทิ้งนะครับดูดง่ายนะครับพอเรากวนอย่างนี้นะครับ คือเราขัดกวนวนเนี่ยมันก็จะขี้ปลาจะรวมตรงกลางนะครับ ดูอย่างอ่างนี้ก็ได้ครับนี่ครับ ตอนเราดูดก็จะดูดง่ายนะครับ ครับตามนี้ครับ ทีนี้ผมก็จะมาดูดต่อนะครับนี่ครับ ดูดอ่างต่อไปอย่างนี้นะครับ เราก็ไล่ดูดนะครับเฉพาะตรงกลางก็จะสะอาดแล้วแหละจะเห็นว่าสะอาดแล้วแต่ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขานะครับ อย่างน้อยสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้ปลาเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับที่ผมทำอยู่นะครับ ก็จะอาทิตย์ละครั้งเปลี่ยนให้เขาทีหนึ่งนะครับดูดทิ้งอย่างนี้นะครับ ก็ถามว่าอาทิตย์หนึ่ง นานไหมก็ก็ไม่นานนะครับและน้ำก็ถือว่ายังไม่ได้สกปรกอะไรมากแต่ แต่ทีนี้มันเป็นชุดพ่อแม่นะครับที่ผมอยากจะให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์นะครับจะได้ให้ลูกที่ดีนะ ผมก็พยายามจะเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งนะครับ อันนี้ครับพอถ่ายน้ำเสร็จนะครับ อ่าเราจะถ่ายไปสัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ละอ่างนะครับน้ำก็จะเหลือประมาณ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันจากที่มีอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำใหม่เข้าไป นะครับ หนึ่งอาทิตย์ก็จะทำแบบนี้ครับ วนไปครับก็ตั้งแต่ทำมา เลี้ยงเป็นปีแล้วครับก็ไม่มีนะไม่มีปลาที่จะค่อนข้างมีปัญหานะครับ ปลาค่อนข้างแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็จะไม่เจอปลาตายเลยนะครับ ไม่มีปลาป่วยไม่มีปลาตายนะครับค่อนข้างดีนะครับ นะครับ อันนี้คือหลังจากเติมน้ำนะครับ ก็คือถ่ายน้ำเสร็จแล้วก็เติมน้ำเข้าไป นะครับ ก็จะได้น้ำประมาณนี้นะครับ ช่วงต่าง นะครับ ช่วงต่างก็จะเหลืออยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ถ่ายไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือแต่ละอันนี้เป็นลูกปลานะครับ อันนี้คือแต่ละบ่อ นะครับ ก็จะเติมน้ำลงไปนี่นะครับ ก็จะเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นบูกราด นะครับหนึ่ง หนึ่งกะละมังนะครับ ผมจะใส่เมียสี่นะครับ ตัวผู้สองนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นบูกราดอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ blue glass อันนี้ blue tail ครับ อันนี้ส่วนนี้เป็น blue glass นะครับ หนึ่ง ก็จะใส่ประมาณหกตัวนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้น นะครับ ผมก็จะใส่นะครับ ตัวตะแกรงตัวนี้เอาไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมจะใส่ไว้อย่างนี้นะครับ เพื่ออะไรก็คือเวลาลูกปลาออกมานะครับ ก็คือเวลาตัวเมียท้องใกล้คลอดเนี่ย ผมจะไม่แยกออกนะครับ ผมจะใส่ไอ้นี่เข้าไปลอยไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกปลาเข้ามาหลบนะครับ แล้วผมก็จะเก็บ ลูกปลานะครับ เท่าที่ได้เท่านั้นนะครับ จะไม่แยกนะครับ เพราะว่าผมเคยแยกแล้ว สูญเสียเยอะครับนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะใส่ ใส่อะไรนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะใส่ไว้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ นะครับ อ่า ผมก็จะใส่อย่างนี้เรียงไปนะครับ นะครับ แล้วก็ตอนเช้าจะลงมาดูนะครับ ว่ามีลูกปลาไหม ถ้ามีลูกปลาออกผมก็จะช้อน นะครับ เอาไปเพาะเลี้ยงต่อนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ถ่ายโซนนี้ให้ดูนะครับ เป็นโซนที่ผมทำพ่อแม่พันธุ์ นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดอ่างนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอยู่เจ็ดอ่าง ก็ได้ลูกค่อนข้างเกิดทุกวันนะครับ วันละนิดหน่อยนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดู แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ นะครับ หนึ่งอาทิตย์ผมก็จะถ่ายน้ำหนึ่งทีนะครับ ถ่ายออก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ่ายแล้วก็เติมเลยนะครับ แต่น้ำที่เติมนี่ก็คือเป็นน้ำกรองนะครับ ผ่านเครื่องกรองแล้วนะครับ แล้วผมก็พักไว้อย่างน้อยสองวัน แล้วค่อยมาเติมนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ทุกอาทิตย์ ก็เลี้ยงมา เป็นปีแล้วครับ ก็ไม่เคยเจอปลาป่วยปลาตาย นะครับ ก็ดูสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม ก็เดี๋ยวครั้งหน้าผมมีอะไรจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ